เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนเรียน น้องๆ มีเอกสารประกอบการเรียนกันหรือยังคะ เข้าไปโหลดฟรีได้ที่แอป Nestle School ทั้งใน iOS และ Android เลย
ข้อที่ สี่สิบสี่ ในรอบปีหนึ่งหนึ่ง บุคคลใดได้รับผลกระทบที่ต้องปรับตัวตามการเปลี่ยนแปลงของเวลา เนื่องจากความแตกต่างระหว่างกลางวันกับกลางคืนมากที่สุด หนึ่ง นายเอกชัยกำลังศึกษาอยู่ที่กรุงมอสโก รัสเซีย สอง นายเอกพลทำงานอยู่ที่เกาะแคมเบล ใต้สุดของเกาะใต้ ประเทศนิวซีแลนด์ สาม นายเอกวัฒน์เป็นนักธุรกิจอยู่ที่ปลายแหลมของกู๊ดโฮป ประเทศแอฟริกาใต้ สี่ นายเอกรัฐ ตั้งถิ่นฐานที่ซานฟรานซิสโก สหรัฐอเมริกา ห้า นายเอกพันธ์ เป็นศิลปินอาศัยอยู่ในกรุงปักกิ่ง สาธารณรัฐประชาชนจีน โจทย์ข้อนี้นะเขาถามว่าบุคคลใดนะที่ได้รับผลกระทบ จากความแตกต่างนะระหว่างกลางวันกลางคืนมากที่สุดนะ ซึ่งกลางวันกับกลางคืนเนี่ยอย่างที่เรารู้กันใช่ไหมว่าเราก็เรียนกันมาตั้งแต่เด็กแล้วนะว่ากลางวันกลางคืนเนี่ยเกิดจากการที่โลกนะหมุนรอบตัวเอง ซึ่งโลกเนี่ยมันเอียง ยี่สิบสามจุดห้า องศานะทำให้เวลากลางวันและกลางคืนของแต่ละประเทศเนี่ย ยาวไม่เท่ากันนะ อย่างเช่นนะยกตัวอย่างอย่างเช่นประเทศนอร์เวย์เนี่ยมีพระอาทิตย์เที่ยงคืนถูกไหมก็คือไม่มีเวลากลางคืนเลยไม่มีเวลากลางคืนเลยนะจนถึงเที่ยงคืนแล้วเนี่ยฟ้าก็ยังสว่างอยู่เหมือนเดิมนะ ซึ่งเราจะรู้ได้ไงนะว่าแต่ละประเทศเนี่ยประเทศไหนนะที่มีความแตกต่างระหว่างกลางวันกับกลางคืนมากที่สุด ประเทศที่จะมีความแตกต่างระหว่างกลางวันกับกลางคืนมากที่สุดเนี่ย ก็คือจะอยู่ใกล้ซีกโลกเหนือหรือใต้มากที่สุดนะยิ่งอยู่ใกล้ซีกโลกเนี่ยเวลายิ่งต่างนะไม่ว่าจะเป็นซีกโลกเหนือหรือซีซีกโลกใต้นะยกตัวอย่างเช่นอย่างในเดือนมิยอเนี่ยหรือมิถุนายนเนี่ยเดือนมิถุนายนซีกโลกเหนือนะพระอาทิตย์เนี่ยจะอยู่บนฟ้าตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยนะก็คือเป็นพระอาทิตย์เที่ยงคืนเนาะอย่างนอร์เวย์เนี่ยก็ติดกับประเทศ ก็ติดกับซีกโลกเหนือมากๆแบบใกล้กันมากเนาะถ้าเราไปดูในแผนที่โลกเนี่ย เราจะเห็นเลยว่ามันจะอยู่ติดๆกันเลยเนาะ ซึ่งขอยกตัวอย่างในเดือนมิถุนายนนะเดือนมิถุนาเนี่ยประเทศนะที่อยู่ในซีกโลกเหนือนะจะมีกลางวันยาวที่สุดในรอบปีนะ อย่างเราอยู่ประเทศไทยเราก็ลองสังเกตเราก็ลองสังเกตได้จากตัวเรานะว่า ในช่วงเดือนมิถุนาเนี่ยพระอาทิตย์จะตกช้ากว่าเดือนอื่นๆนะอย่างเช่น ตอนมิถุนาเนี่ยหกโมงแล้วนะฟ้าก็ยังสว่างอยู่ดีเลยนะทั้งทั้งที่แบบเดือนอื่นๆอะ ห้าโมงพระอาทิตย์ก็ตกแล้วถูกไหมแต่ถ้าอย่างเดือนมิถุนาให้เราลองสังเกตกันนะว่าหกโมงแล้วฟ้าก็ยังสว่างอยู่นะซึ่งประเทศไทยเนี่ยกลางวันกับกลางคืนเนี่ยมันต่างกันแค่ชั่วโมงเดียวนะในช่วงเดือนมิถุนายนนะก็คือกลางวันเนี่ยจะมากกว่ากลางคืนแค่ชั่วโมงเดียวประเทศไทยเนี่ยก็จะไม่ค่อยมีปัญหาเรื่องความแตกต่างระหว่างกลางวันกับกลางคืนเท่าไหร่เนาะ ในขณะที่ประเทศที่จะใกล้ซีกโลกเหนือเนี่ยก็จะมีความแตกต่างมากถูกไหมประเทศในซีกโลกใต้ก็เช่นเดียวกันนะยกตัวอย่างเดือนมิยออีกเหมือนกันเลยคือเดือนมิถุนายนอีกเหมือนกันนะประเทศในซีกโลกใต้เนี่ยกลางวันนะก็จะสั้นกว่ากลางคืน ก็จะสลับกันกับซีกโลกเหนือใช่ไหมซีกโลกเหนือกลางวันจะยาวกว่ากลางคืนนะ ทีนี้เรามาดูที่ช้อยกันนะเขาบอกว่าเอกชัยนะอยู่กรุงมอสโกรัสเซีย ต่อมาเอกพลนะอยู่ไหนเอกพลอยู่ใต้สุดของเกาะใต้ในประเทศนิวซีแลนด์นะ เอกวัตรอยู่ไหนอยู่แหลมกู๊ดโฮปของประเทศแอฟริกาใต้ เอกวัตรนะอยู่แอฟริกาใต้ต่อมาเอกรัฐนะอยู่ ซานฟรานซิสโกสหรัฐอเมริกา ต่อมาเอกพันธ์อยู่กรุงปักกิ่งประเทศจีนซึ่งเราเนี่ยสามารถตัด choice ออกก่อนได้เลยเนาะว่าสาม choice นี้เนี่ย ไม่น่าจะใกล้ทั้งซีกโลกเหนือแล้วก็ซีกโลกใต้เลยใช่ไหมที่ดูใกล้ซีกโลกเหนือเนี่ยก็จะมีรัสเซียนะแล้วก็ที่ใกล้ซีกโลกใต้เนี่ยก็จะมีนิวซีแลนด์นะ ซึ่งถ้าเราไปดูแผนที่โลกดีๆเนี่ยเราจะเห็นเลยนะว่ารัสเซียเนี่ยแทบนะจะติดกับซีกโลกเหนือเลยนะแถมกรุงมอสโกของรัสเซียเนี่ยก็ยังอยู่ทางตอนบนของรัสเซียอีกเหมือนกันนะเพราะฉะนั้นคนที่จะได้รับผลกระทบมากกว่ากันเนี่ยก็น่าจะเป็นเอกชัยนะที่กำลังศึกษาอยู่กรุงมอสโกประเทศรัสเซียนะซึ่งบางคนเนี่ยอาจจะพลาดไปตอบนิวซีแลนด์เนี่ยก็ไม่เป็นไรนะเราลองไปดูแผนที่ดีๆนะนิวซีแลนด์เนี่ยมันจะห่างกับขั้วโลกใต้อยู่เยอะกว่าที่รัสเซียห่างกับขั้วโลกเหนือนะเราลองไปดูรูปกันได้เนาะเพราะฉะนั้นนะข้อที่สี่สิบสี่นะก็ตอบข้อที่หนึ่งค่ะ
เรียนจบแล้ว อย่าลืม เข้าไปฝึกทำข้อสอบแบบจับเวลา ในแอป Nestle School กันด้วยนะจ๊ะ ถ้าน้องๆมีคำถามสงสัย ไม่เข้าใจตรงไหน ถามมาในแอปได้เลย และพี่ๆจะรีบเข้าไปตอบให้นะคะ
รู้อะไรก็ไม่เท่ารู้อย่างนี้อ่ะ รู้อย่างนี้แล้วก็อย่าลืมดูคลิปความรู้ดีๆก่อนใครเลยนะคะ